ส่วนความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะสถานกงสุลใหญ่ของไทยณเมืองเจดดาค่ะก็ได้ที่ประจำอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะได้ออกประกาศเตือนให้ระวังการแพร่เชื้อของไวรัส Middle East Respiratory Syndrome หรือว่า MERS นะคะขณะที่ได้เกิดเหตุเรือเฟอร์รี่ล่มนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ค่ะขณะที่จะมุ่งหน้าไปสู่เกาะเชจูโดยมีผู้สูญหายกว่า 295 คนเสียชีวิตแล้ว 2 คนค่ะ สำนักข่าว AFP รายงานว่าจากเหตุการณ์เรือเฟอร์รี่ที่บรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด 477 คนล่มนอกชายฝั่งทะเลทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ขณะล่องไปเกาะเชจูล่าสุดมีผู้สูญหายกว่า 295 คนและมีผู้ได้รับความช่วยเหลือที่สามารถยืนยันได้แน่นอนว่าได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัยมีเพียง 180 คนและมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 2 คน ส่วนสาเหตุนั้นผู้โดยสารที่ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนได้กล่าวตรงกันว่าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นก่อนที่เรือจะเริ่มเอียงทีละน้อยและทุกคนก็ต่างพากันหนีเอาตัวรอดโดยส่วนใหญ่เลือกกระโดดลงในทะเลซึ่งเจ้าหน้าที่เผยว่าอุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ราว 12.6 องศาเซลเซียสซึ่งมนุษย์สามารถทนอยู่ได้นานราว 2 ชั่วโมงเท่านั้น ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขของซาอุดิอาระเบียรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัส Middle East Respiratory Syndrome หรือ MERS ที่ได้มีการแพร่ระบาดในภาคตะวันออกของประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งขณะนี้ก็ได้แพร่ระบาดมายังเมืองเจดดาแล้วจำนวนหนึ่งและบางรายเสียชีวิตอีกทั้งเชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถแพร่กระจายและเป็นอันตรายอย่างยิ่งซึ่งสถานกงสุลใหญ่จึงได้มีการประกาศเตือนคนไทยในภาคตะวันตกของซาอุดิอาระเบียให้ระมัดระวังรวมถึงต้องดูแลสุขภาพและความสะอาดของตัวเองและคนในครอบครัวอย่างเข้มงวดเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสดังกล่าว